สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ All About JC กับส้มปรียนันท์กิตยาสวัสดิ์ค่ะ รายการที่จะนำทุกเรื่องราวของ Joy and Coin Corporation มาบอกเล่าคุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ วันนี้ค่ะสิทธิพิเศษสำหรับเหล่าสมาชิกนะคะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าคุณจะได้ทั้งสิทธิพิเศษและสิทธิประโยชน์นะคะ มาฝากกันค่ะ นั่นคือรายการส่งเสริมการขายพิเศษหรือว่า Party Plan Income หรือถ้าเกิดเรียกสั้นๆ นั่นคือ พี พี ไอ นั่นเองค่ะ ว่าแต่เหล่าสมาชิกนะคะจะได้ผลประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง ติดตามกันได้กับวันนี้กับรายการ All About JC ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า Party Plan Income หรือ พี พี ไอ เนี่ยเหล่าสมาชิกจะได้อะไรกลับไปบ้างค่ะ นี่เป็นรายการส่งเสริมการขายพิเศษนะคะ ที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาด แต่ว่าบริษัทค่ะทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อคืนกำไรให้กับผู้บริโภคที่บริโภคอย่างต่อเนื่องในแผน Twin Network นั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูค่ะว่าเงื่อนไขนะคะ แล้วก็คุณสมบัติในการร่วมรายการ Party Plan Income หรือ พี พี ไอ เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างไม่ยากเลยค่ะ อย่างแรกคุณต้องเป็นสมาชิกระดับโกนะคะ อย่างที่สองค่ะ คุณจะต้องมียอดซื้อสินค้าสะสมส่วนตัวให้ครบ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ติดต่อกัน สาม เดือน ถ้าเดือนใดเดือนหนึ่งขาดหายไป แสดงว่าคุณจะไม่ได้สิทธินั้นและต้องเริ่มใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งเงื่อนไขแล้วข้อจำกัดเนี่ยมีอยู่ว่าถ้าคุณซื้อหยงเหิงนะคะ หรือว่าหยงเล่อเนี่ยคุณจะได้คะแนนสูงสุดเพียงแค่ สี่ร้อยสิบห้า พี วี เท่านั้น แต่ว่าคุณต้องสินค้าซื้อสินค้าตัวอื่นนี่แหละให้ได้ครบ สี่ร้อยสิบห้า พี วี จึงรวมกัน แปดร้อยห้าสิบ พี วี เท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะ เมื่อเราสะสมได้ครบ แปดร้อยห้าสิบ พี วี ใน สาม เดือนแล้วนะคะ คุณก็จะได้ผลตอบแทนเป็น Party Plan Income ค่ะ หรือว่า พี พี ไอ นั่นเองค่ะ ซึ่งคำนวณง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราคำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี ในแผน Twin Network ทั้งระบบนะคะ แล้วในเดือนที่ สาม หรือว่าเดือนที่คุณครบคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยนะคะ ก็จะเอามาหารเฉลี่ยกับคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วนเช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ สมมติว่าคุณมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนในการร่วมรายการ Party Plan Income หรือ พี พี ไอ ค่ะ บริษัทนะคะจะคิดจากคะแนนทั้งระบบของ Twin Network ค่ะ สมมติว่าคะแนนทั้งระบบจาก Twin Network เนี่ยตอนนี้มี สิบ ล้าน พี วี เราจะเอา สิบ ล้าน พี วี นะคะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จะได้ หนึ่ง ล้านบาท ตั้ง หนึ่ง ล้านบาทไว้ก่อนค่ะ เอา หนึ่ง ล้านบาทไปหารเฉลี่ยกับศูนย์ธุรกิจที่มีคุณสมบัติครบถ้วนใน Party Plan Income เช่นเดียวกัน สมมติว่า ทั้งหมดเนี่ยมีศูนย์ธุรกิจนะคะที่มีคุณสมบัติครบถ้วนใน Party Plan Income หนึ่งพัน ศูนย์ธุรกิจเอา หนึ่ง ล้านบาท หาร หนึ่งพัน ศูนย์ธุรกิจค่ะ คุณจะได้กำไรกลับไป หนึ่งพัน บาทค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือรายการที่คืนกำไรให้กับผู้บริโภคที่บริโภคอย่างต่อเนื่องกับ Party Plan Income หรือว่า พี พี ไอ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่อยากมีกำไรเยอะๆแบบนี้นะคะ มาเป็นสมาชิกกับเรากับ Joy and Corporation ค่ะ คุณจะได้มาร่วมกิจกรรมกับ Party Plan Income มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วกับส้มค่ะ กับรายการ All About JC เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าทางช่อง JCTV วันนี้สวัสดีค่ะ